ลูกมีพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก คุณพ่อคุณแม่จะรับมือยังไงดี สิ่งสำคัญที่สุดที่แม่จะต้องรับมือเมื่อลูกมีพฤติกรรมไม่น่ารัก ก็คือคุณแม่ต้องมีสติ แล้วก็ทำความเข้าใจในพัฒนาการตามวัยของลูกค่ะ จะทำให้สามารถรับมือกับลูกได้อย่างสงบใจนะคะ เมื่อลูกมีพฤติกรรมไม่น่ารัก ให้คุณแม่ทำแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เข้าไปกอด การกอดจะทำให้คุณแม่มีสติแล้วก็สงบลงได้ จากนั้นคุณแม่ถึงจะค่อยสอนนะคะ เรามีสติแล้วก็ใจเย็นลงอ่ะ จะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมอารมณ์แล้วก็สถานการณ์ แล้วลูกเองก็จะได้เรียนรู้พฤติกรรม การควบคุมอารมณ์ เรียนรู้จากคุณแม่ด้วยค่ะ การควบคุมอารมณ์จะทำให้เราไม่น็อตหลุด แล้วก็ใช้คำพูดที่รุนแรงหรือว่าใช้กำลังใช้ความรุนแรงกับลูกนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้ค่ะ จะทำให้ลูกเกิดเป็นแผลในใจ จะต้องใช้เวลาในการเยียวยาหรือรักษานานมากเลยนะคะ การที่เด็กอะค่ะ เขาเสียความรู้สึกดีๆไปแล้ว มันยากมากที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้ แล้วเราจะต้องมาปรับพฤติกรรมกันอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ส้มอยากแนะนำก็คือ การรับมือกับลูกเมื่อลูกมีพฤติกรรมไม่น่ารักด้วยความใจเย็นมีสติ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆสอนค่ะ สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ